โอ้โหสุดยอดหูฟังอะใช้สายก็ได้เสียงสัญญาณก็ดีเสียงก็คุณภาพสูงถอดสายออกมาอีกทีกลายเป็นบลูทูธซะงั้นแม่ของไม่ดีจริงครับ HYPER PIXEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีนะครับ วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอใหม่อีกแล้วจ้า ซึ่งคราวนี้เป็นสินค้าราคาไม่แพงนะครับ แต่ผมทดลองใช้แอบใช้มาก่อนละ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแอบมาลองใช้ตอนแรกๆรู้สึกกังวลใจเพราะเห็นราคามันถูกมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็เข็ดกับการเจอของห่วยๆมาเยอะใช้คำนี้ดีกว่า เพราะต้องขอบอกไว้ก่อนนะ รายการเรามีสินค้าส่งเข้ามาให้รีวิวเยอะมาก ตั้งแต่ผู้ประกอบการ ตั้งแต่คนนำเข้า ตั้งแต่แบรนด์หรือแม้กระทั่งแพลตฟอร์มออนไลน์ช้อปปิ้งส่งมาให้รีวิวเยอะแยะ วันนี้เรามีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มใหม่มานำเสนอนั่นก็คือ banggood.com ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า Banggood เนี่ยนึกถึงภาพง่ายๆก็คือ AliExpress ซึ่งขายส่งหรือขายเหมานั่นเอง แน่นอนครับการขายส่งหรือขายเหมาคุณต้องซื้อจำนวนมาก แต่คุณจะได้มาซึ่งกำไรหรือส่วนลด ซึ่งเขาจะมีการแบ่งลำดับส่วนลดเนี่ยตั้งแต่ 5% จนถึง 25% เลยนะ เรียกได้ว่าสั่งมากได้ลดมากๆ คุณสามารถสั่งสินค้าที่คุณสนใจในราคาที่คุณเอื้อมถึงเนี่ยเอามาทำการจำหน่ายต่อหรือขายปลีกนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสในการสร้างกำไรกับคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งเลยทีเดียว รวมไปถึงในณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่า Banggood แม้ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันจากจีนนะ แต่ว่าเขาก็มีหลากหลายภาษารองรับ และก็มีการบริการในการขนส่งที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก มีสินค้ากว่า 150,000 ชนิดนะครับ และที่สำคัญเขามีการผนวก AliExpress กับตัว Lazada เข้าด้วยกันทำให้เขาสามารถขายทั้งปลีก และก็ขายทั้งส่งได้ ใครจะซื้อชิ้นเดียว ราคาแบบชิ้นเดียวก็ไม่หนีกับ Lazada ในขณะเดียวกันถ้าเกิดใครจะสั่งซื้อแบบเหมาตัวนี้เขามีลดให้แบบเป็นขั้นบันไดเอามาจำหน่ายต่อเพื่อสร้างกำไรกับคุณผู้ชมได้นั่นเองครับ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปกดดาวน์โหลดที่แอปชื่อว่า Banggood นะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ banggood.com และสามารถเข้าไปสมัครสมาชิกพร้อมทำการสั่งซื้อได้เลยจ้า และวันนี้นะครับสินค้าที่ผมสั่งมาจาก Banggood นะครับก็เป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่ผมเนี่ยต้องบอกว่าอยากได้มากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครเป็นแฟนรายการ HYPER PIXEL จะพบว่าผมจะมีเจ้าตัว Earbud เนี่ยมารีวิวหลายรุ่นหลายตัวมายาวนานแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ารีวิวกันจนเต็มบ้านไปหมดแล้วนะครับแต่สำหรับวันนี้หูฟังที่ผมมานำเสนอนอกจากจะราคาไม่แพงน้ำหนักเบาเสียงดี ยังรองรับการเชื่อมต่อทั้งฝั่งคอมพิวเตอร์แล้วก็ฝั่งสมาร์ทโฟนด้วยตัวนี้มีชื่อว่า Blitzwolf ครับ Blitz แปลว่าเกล็ดน้ำแข็งหรือเทือกเขาน้ำแข็ง Wolf ที่แปลว่าหมาป่า ตัวนี้ชื่อรุ่น BW หรือว่า Blitzwolf นั่นเองนะครับ HP3 นะครับซึ่งเจ้าตัว BW HP3 ตัวนี้จริงๆแล้วเขามีพี่น้องกันหลายตัวเลยเช่น HP2 HP10 อะไรเงี้ยลองไปเลือกใช้ดูแต่ละตัวมีความโดดเด่นแตกต่างกัน แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยถึงสินค้าของ Blitzwolf HP3 ลองมาดูว่ามันน่าสนใจอย่างไร ก่อนอื่นต้องขอบอกไปก่อนนะ กล่องนี้ส่งมาจาก Banggood ที่เมืองจีนนะ ใช้เวลาขนส่งนะครับผ่านตรงการข้ามน่านฟ้ามาที่โกดังในไทย ซึ่งอันเนี้ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเราต้องเลือกผู้ให้บริการส่งดีๆ เพราะว่าในแอปพลิเคชันของจีนเนี่ยจะมีวิธีการส่งหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นขนส่งทางเรือ อันนี้บอกได้เลยว่านานร่วมเดือนเลยนะ กับอันที่ 2 ขนส่งทางบก อันนี้จะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งไม่เกิน 15 วัน แล้วก็มีการขนส่งแบบประเภทกรณีพิเศษ อันนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่สำหรับวันนี้เราสั่งซื้อแบบฟรีส่งแบบ standard มา นั่นก็คือเป็นการขนส่งทางรถยนต์ครับ ใช้เวลาประมาณสัก 7-8 วันมาของมาถึงละก็ไม่นานมากนะ ถือว่าพอใช้ได้ไม่เกิน 10 วัน ในตัวกล่องที่ส่งมาการ packing ก็ตามสไตล์สินค้าจีนนะ ก็จะมีบูบี้มาบ้างเล็กน้อย อันนี้ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะ อันนี้เราไม่อวยกัน กล่องก็จะมาอยู่ในสภาพที่ว่าปลอดภัยแหละ แต่ก็ไม่ถึงขนาด safety มาก เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ห่อกันกระแทกอะไรมาก ในกล่องนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะ เป็นกระดาษบางๆนะฮะ กล่องอาจจะไม่ได้ประทับใจอะไรมากนะกล่องเหมือนกล่องช็อกกล่องแป้งทั่วไป เปิดขึ้นมาป๊าบ นี่เห็นไหมเห็นไหมมีสินค้าอยู่ข้างในนี่แบบนี้นะครับ ก็จะมีแผ่นพลาสติกกันกระแทกมา ตัวเครื่องเนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนว่าความน่าสนใจของเจ้าตัวนี้นะ คู่มือนะฮะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ คราวนี้มาดูเจ้าตัวหูฟังนะครับ เจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เราเห็นแล้วเราค่อนข้างประทับใจนะครับ อันที่หนึ่งเลยครับก็คือมันพับเก็บได้ครับเห็นไหมฮะมันพับเก็บได้ปกติไอ้เจ้าหูฟังประเภทคล้องหัวแบบนี้เราจะไม่ชอบพกไปไหน มันจะเหมาะกับอยู่ในสตูดิโอหรืออยู่ในบ้าน เพราะว่าทำไมฮะมันค่อนข้างจะเทอะทะและมีขนาดใหญ่ตัวนี้พับเก็บได้แบบนี้เลย อันที่2พอเมื่อคุณจะใช้งานนะกางออกมาปั๊บกางออกมาปั๊บแบบนี้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ยืดหดได้นะครับตามขนาดหัวของแต่ละท่าน ในขณะเดียวกันด้านบนเป็นฟองน้ำ PVC นะนุ่มๆเลยนะฮะก็รองรับการสัมผัสที่ดีมากนะครับสิ่งหนึ่งที่มองไม่เห็นนั่นก็คือมันไม่ได้แบ่งข้างซ้ายขวา left หรือ right นะครับแต่ถ้าเราดูเนี่ยด้านข้างดีๆเห็นไหมมันจะมีความเบี้ยวเข้ามาแบบนี้ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการรองรับสรีระนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานนะถ้าเป็นผมรู้สึกว่ามันน่าจะเอียงไปข้างหลัง มันน่าจะใส่ด้านนี้ใช่ไหมใส่แบบด้านนี้เลยนี่เห็นไหมมันจะเอียงไปอย่างนี้ด้านหลังเพราะหูคนเรามันจะเฉียงๆขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็เลยเดาว่ามันน่าจะเฉียงๆไปด้านนี้ แต่ตัวนี้จะมีเพียงสีเดียวก็คือสีดำเลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลย ตรงนี้จะมีคล้ายๆกับเป็นโลหะนะครับ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะ อันนี้เป็นโลหะมาจำไว้ อาจจะมีผลในเรื่องของการช่วยส่งเสริมความแข็งแรง วัสดุนะครับเป็นพลาสติก ABS บวกกับวัสดุพลาสติกแบบ PC นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะประมาณนั้น ในตัวของหูฟังเนี่ยด้านข้างตรงนี้จะมีการคล้ายๆกับการกลึงเป็นเส้นนะ เป็นโลหะสวยงามนะ แป้นตรงนี้เป็นโลหะสวยงาม แต่ไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับ เป็นแป้นมาเฉยๆ ส่วนตรงอื่นจะเป็นพลาสติก ข้างในหูนี่จะมีฟองน้ำนุ่มมากนะฮะนุ่มมากๆ แล้วก็รองรับหูนะครับทำให้ เวลาสวมใส่ระยะเวลานานเนี่ยไม่ค่อยเจ็บหู อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่เจ็บ เพราะว่าผมหัวโตกว่าปกตินะ ถ้าใครรู้จักผมจะรู้ดีว่าผมหัวค่อนข้างใหญ่ ทีนี้ประเด็นก็คือไอ้เจ้าหูฟังตัวเนี้ยมันจะนิ่มทำให้เวลาใส่นานๆแล้วไม่ค่อยอึดอัดหรือร้อนหูนั่นเองครับ เพราะว่าผมเคยไปซื้อบางยี่ห้อแล้วพอไปเปลี่ยนเป็นแบบหูฟังไม่ค่อยดีอ่ะมันแข็งๆ ใส่ไม่นานมันจะเจ็บหูแล้วก็ร้อน แต่ตัวนี้โอเค driver ของเขาเป็น driver แบบที่มีไดอะแกรมนะครับ เป็นแบบประมาณ graphene นะครับ ซึ่งเจ้าตัว graphene เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเสียงในการขับที่ออกมาดีขึ้น ตัวนี้มี driver อยู่ที่ประมาณ 40มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร แต่บางรุ่นของเขาเนี่ยที่เห็นจะมี 50มิลลิเมตรด้วย อันนี้ไม่เคยลอง แต่ตัวนี้ 40มิลลิเมตรนะครับ รวมไปถึงการเชื่อมต่อแบบบลูทูธ 5.0 ให้ความเสถียรและความนิ่งของสัญญาณที่ใสเคลียร์มากๆ ในขณะเดียวกันเขามีปุ่มเปิดปิด ปุ่มเพิ่มเสียง ลดเสียง ปุ่มรับสายนะครับ แล้วนอกจากนั้นยังมีไฟ LED แสดงสถานะอยู่ที่บริเวณหูฟังข้างนี้อีกข้างนึงไม่มีนะ มีอยู่ข้างเดียวเลย เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อง่ายมาก กดเปิดแล้วก็กดให้มันเป็นสัญญาณสีน้ำเงินสีแดงกระพริบไปกระพริบมา แล้วเชื่อมต่อในโทรศัพท์มือถือ พอเมื่อเชื่อมต่อเสร็จ ถ้าเกิดใครโทรเข้ามาจะรับสายกดด้านล่างสุด ตัวนี้รองรับสัญญาณเสียงนะครับถึงระดับ 100 เดซิเบลกันเลยทีเดียว อีกทั้งตัวนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่นะครับให้เราสามารถชาร์จแบตได้อยู่ที่ 300 มิลลิแอมป์นะครับซึ่งวิธีการชาร์จงั้นเขาจะใช้สาย micro USB ครับเสียบที่รูนี้ได้เลยสาย micro USB เสียบไม่นานครับไม่กี่ชั่วโมงก็เต็มแล้วพอเมื่อเต็มแล้วเนี่ยเราจะสามารถฟังเพลงกับใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยได้หลากหลาย ถ้าฟังเพลงนะ ตัวนี้แบตเตอรี่เต็มๆฟังเพลงได้เต็มที่เปิดดังเต็ม max เนี่ยอยู่ที่ได้ประมาณ 10 ชั่วโมงนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของการใช้งานและการเปิดเพลงด้วย แต่ในขณะเดียวกันถ้าใช้ในการสนทนาตัวนี้มีหูฟังเป็นบลูทูธไม่พอ ยังมีไมโครโฟนอยู่ในตัวของมันเองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเราสังเกตดีๆจะมีรูไมค์อยู่ตรงนี้พอมีรูไมค์เนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาเราพูดคุยสนทนา มันจะเหมือนกับ earbud เหมือนกับตัวบลูทูธ headphone ทั่วไปเลย รับสายวางสายได้ด้วย ตรงนี้สำคัญ มันสามารถเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วยครับ เพราะว่าหลาย ๆ ตัวที่เป็น earbud ผมมีปัญหากวนใจมากว่า search ด้วยตัวคอมพิวเตอร์ไม่ขึ้น แต่ตัวนี้ search ด้วยคอมพิวเตอร์ขึ้น สามารถใช้งานได้หลากหลายอุปกรณ์ นอกจากนั้นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะมีมาให้ก็คือรูแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าเราก็จะพบว่าถ้าเป็น earbud เนี่ยมันก็จะเป็นบลูทูธไปเลยถูกไหมจะไม่มีสายเพราะมันเป็น wireless ถูกไหมแต่ตัวนี้จะมีสาย wire นะครับมีรูมาให้เป็นแจ็ค 3.5 เอาแบบ TRS มาเสียบตัวนี้ไปอีกฟากหนึ่ง หลายๆคนซื้อโทรศัพท์มือถือมา แล้วมีสายแจ็คแบบ 2 หัวนะ เป็น 3.5 แบบ TRS ทั้งคู่เนี่ยงงๆ เอามาทำไม หรือบางคนนึกถึงเครื่องเสียงในรถยนต์สมัยก่อน ที่เราจะต่อเพลงจากโทรศัพท์มือถือไปเสียบในรถยนต์ใช่ไหมเราจะใช้สาย audio นั่นแหละฮะ สายตัวนั้นเอามาเสียบที่ตัวนี้เพื่อเสียบกับรู 3.5 ของโทรศัพท์มือถือของเรา ก็จะสามารถเล่นเพลงได้โดยตรง คราวนี้เสียงจะไม่ delay แล้วแหละ ใครที่เป็นสายเกม กลัวปัญหาเรื่องของ game mode มันจะ lag ใช้สาย 3.5 ช่วยก็ถือว่า work ทีเดียว คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัว การใช้งานบ้างดีกว่าครับ ตัวนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าการเชื่อมต่อค่อนข้างง่ายและรวดเร็วนะครับ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นแบบ auto pairing นะ แบบเปิดเครื่องปั๊บปั๊บไอ้นี่ติดปุ๊บเชื่อมต่อกันทันที แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่แย่ เดี๋ยวเรามาดูกัน คราวนี้นะครับเราจะมาลองเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้กันดูนะครับว่ามันนั้นใช้งานแล้วออกมาเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการนะครับง่ายแสนง่ายนะครับ เข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณนะครับนี่แบบนี้แล้วเข้าไปที่การเชื่อมต่อบลูทูธครับ พอเสร็จแล้วนะครับเข้ามาที่ตัวเชื่อมต่อบลูทูธกดตัวบลูทูธค้างไว้เลยครับ มันก็จะเข้าไปที่การเชื่อมต่อบลูทูธแบบนี้นะครับพอเข้ามาที่การเชื่อมต่อบลูทูธครับสิ่งแรกที่คุณต้องทำนะครับก็คือต้องเปิดเจ้าตัวหูฟังบลูทูธครับตรงนี้จะเห็นว่ามีปุ่ม control อยู่มากมายนะครับจะมีปุ่ม on off นะครับอยู่ตรงกลางระหว่างปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงครับกดตัวนี้ค้างไปเลยครับพอเมื่อค้างไปสักครู่หนึ่งจะขึ้นมาเป็นสัญญาณ Wi-Fi แดงน้ำเงินสลับกันไปมา ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าที่ตัวหน้าจอของเครื่องของเราเนี่ยก็จะมีการค้นหานะครับ ในมือถือนะครับทำการค้นหาตัวที่มีชื่อว่า BWPS3 นะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ BWPS3 กดจับคู่ไปเลยครับกดติ๊กที่ชื่อนี้เลยมันบอกจับคู่ใช่ไหมใช่เลยจ้าเพียงแค่นี้ก็จะทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้ไวมากๆพอเมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับเจ้าตัวนี้ก็จะถือว่าพร้อมใช้งานแล้วทีนี้เราลองมาลองใช้งานกันนะครับในส่วนของการใช้งานอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของหูแต่ละคนนะผมใส่เอียงไปด้านหลังแบบนี้ ปั๊บ เข้าไปที่จุ๊กละกันนะจ๊ะลองไปฟังเพลง อันนี้ผมต้องขออนุญาตนะผมอาจจะต้องปิดเสียงไว้ก่อนเพราะถ้าเกิดเปิดเสียงเนี่ยเดี๋ยวเกรงว่า มันจะผิดลิขสิทธิ์นะ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้เพื่อนๆได้ฟังนะเดี๋ยวลองดู ตอนนี้เราจะมาเพิ่มเสียง ตอนนี้เราเพิ่มเสียงแล้วนะแต่ปรากฏว่าเสียงมาจากกลางๆไม่ถึงขนาดดังมากหรือเบามากอันนี้คือเราเปิดที่ในโทรศัพท์มือถือสูงสุดแล้วนะทีนี้ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ามันจะมีเพิ่มเสียงและลดเสียงที่ตรงนี้เพราะตอนนี้มันก็ให้มากลางๆเหมือนกันให้เราทำการกดเพิ่มไปเลยฮะ อันนี้ ถ้ามันมีเสียงดังปิ๊กแปลว่าตอนนี้เนี่ยมันทำการเพิ่มเสียงจนถึง limit สูงสุดของมันแล้วให้เราทำการลดลงนั่นเองครับอันนี้เสียงดังเนี่ยลอดมาข้างนอกเลย ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ยต้องถือว่าออกมา นุ่มเบาแล้วก็สบายหูมากๆนะครับในขณะที่ราคาขนาดนี้เนี่ยเสียงเบสมาเสียงกลางมาเสียงแหลมมาถือว่ารวมๆแล้วฟังนุ่มนวลสบายหูผมว่าราคากับเสียงเนี่ยเกินราคาแต่ถ้าจะคาดหวังว่ามันจะไปดีเทียบเท่ากับพวก JBL กับพวก Marshall ตัวละ 4,000 5,000 ผมว่าคุณคิดผิดแล้วที่สำคัญที่สุดนะเจ้าตัวนี้เนี่ยยังค่อนข้างเบาโครงสร้างมันเบามากเพราะฉะนั้นพอมันเบามากเนี่ยเวลาใส่ไปนานๆมันจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันแน่นหรือมันบีบหูนึกออกไหมเพราะว่า driver เขามีขนาดใหญ่เห็นไหมฟองน้ำมีขนาดใหญ่ค่อนข้างเต็มหูมันเลยทำให้เวลาใส่เข้าไปในหูของเราเนี่ยมันรับกับสรีระของหูพอดีทำให้การฟังมันค่อนข้างสบายเพราะหูเราเข้าไปในเบ้านี้เลยในขณะเดียวกันตัวฟองน้ำตัวนี้นุ่ม มากๆนะครับนุ่มมากๆเลยทำให้ work มากๆแต่ในการใช้งานภายนอกเนี่ยถ้าเราโดนเหงื่อ นะครับหรือว่าโดนน้ำมากๆเนี่ยตัวนี้อาจจะมีโอกาสนะใครเหงื่อเค็มๆเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะทำให้มันกรอบแตกหรือเปื่อยได้แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวนี้เขามีเปลี่ยนนะครับไปในพวกเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขามีซื้อหูฟังพวกนี้เปลี่ยนกันอยู่แล้วสบายๆถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือเจ้าตัวรูแจ็ค 3.5 นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยหลายๆคนจะงงอ้าวแล้วซื้อหูฟังบลูทูธแล้วให้รูแจ็ค 3.5 มาทำไมคำตอบคือกรณีที่คุณใช้กับคอมพิวเตอร์ เห็นไหมคุณจะใช้กับแจ็ค 3.5 อย่างนี้ก็ได้เพราะในคอมพิวเตอร์คุณมีใช่ไหมไม่ต้องต่อบลูทูธหรือคุณจะต่อบลูทูธผ่านคอมพิวเตอร์ก็ได้ถ้าเป็นโทรศัพท์มือถือบางรุ่นนะครับที่คุณอยากจะได้เสียงที่คมชัดมีคุณภาพมากกว่าผ่านระบบบลูทูธหรือการ lag ของมันน้อยนะครับ latency ต่ำเนี่ยผมแนะนำให้ใช้แจ็ค 3.5 รับรองได้ผล work มากกว่าแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมีสายตลอดเวลานึกออกไหมมันก็เกะกะจนเกินจำเป็นนะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ในกล่องเนี่ยจะเห็นว่าเขาไม่มีมาให้นะครับเขามีมาเพียงแค่ตัวสาย USB นะครับซึ่งเป็นแบบ micro USB เนี่ยมาให้เราสำหรับการทำการชาร์จตัวนี้แต่สำหรับตัวแจ็ค 3.5 ไม่ให้นี่ครับเราจะใช้แจ็ค 3.5 แบบนี้นะครับแบบที่เป็นแจ็ค 3.5 ทั้ง2ข้างเห็นไหมมี2ขีดคือ TRS ซึ่งเราจะเอาแจ็คข้างหนึ่งนะครับเสียบเข้าไปที่ตัวหูฟังของเราแบบนี้เลยนะอีกข้างหนึ่งไปเสียบกับโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องเล่นหรืออุปกรณ์ต่างๆเพียงแค่นี้ก็จะกลายเป็น หูฟังแบบมีสายเรียบร้อยแล้ว หรือถ้าเกิดคุณจะไปมอนิเตอร์กล้องวิดีโอเอาไปมอนิเตอร์พวกกล้องถ่ายรูปที่เวลาเราอัดคลิปวิดีโอใช่ไหมก็เอาสายนี้เสียบเข้าไปในช่องมอนิเตอร์หูฟังได้เลยค่อนข้างสะดวกสบายมากๆครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าเขาสามารถที่จะทำ option แต่เขาไม่ได้แถมสายมานะต้องเตือนไว้ก่อนซึ่งสายตัวนี้ไปหาซื้อในออนไลน์ช้อปปิ้งเนี่ยก็ไม่ได้แพงเลยแถมผมเนี่ยมีเต็มบ้านเลยนะเพราะว่าอันนี้มันแถมมากับโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนที่เชื่อมต่อเข้ากับตัวชุด audio car นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแทบจะไม่ได้ใช้กันในทุกวันนี้ละแต่ตอนนี้เรามีตัวนี้สามารถเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้ก็ได้หรือจะไม่ใช้เลยใช้บนบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกันอย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าตัวนี้ถือว่าโดยรวมๆคุณภาพไม่แย่เลยนะครับตัวนี้เสียงดีนะครับการใช้งานโอเคด้านซ้ายขวามีสกรีนโลโก้สวยงามด้านในเนี่ยมีสกรีนโลโก้คุณภาพต่างๆเจ้าตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวชาร์จแบตแล้วใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ออกนอกสถานที่โอเคแบตเตอรี่300มิลลิแอมป์อาจจะไม่ได้เยอะที่สุดในท้องตลาดณปัจจุบันแต่ก็เพียงพอกับการใช้งานเรียกว่าเหลือๆเลยทีเดียวตอนนี้นะครับเรามีโทรศัพท์มือถือที่มีรูพอร์ต 3.5 รองรับเอาไว้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าพอเมื่อเรามีแจ็คแบบนี้เราสามารถเอามาเสียบนี่ที่ตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็เข้าไปที่โหมดของการดูหนังฟังเพลงนะนี่ตอนนี้มันเสียบตรงๆแล้วไม่ต้องเชื่อมต่อบลูทูธก็ยังได้เลยนะครับคราวนี้มาลองฟังกันดูฮะ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อผมเสียบสาย 3.5 นะครับเข้าไปที่ตัวโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานเหมือนหูฟังปกติทั่วไปนะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือเรื่องของเสียงนั่นเองครับเพราะว่าถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมันอ่อนนะครับมันก็จะขึ้นมาบอกว่า power off นะครับซึ่งอันนี้ต้องเอาไปชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะอันนี้เราแกะมาใหม่ๆเนี่ยใช้งานก็จะพอมีไฟประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครกะว่าจะแกะออกมาใช้งานยาวๆผมก็แนะนำนะครับให้พกสาย micro USB ซึ่งก็แถมมาในกล่องด้วยนะไม่งั้นนะครับก็ใช้กับสายชาร์จโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับเพราะว่าสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็เป็นสาย micro USB เหมือนกันใช้ได้งานด้วยกันได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดใครใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นสายชาร์จแบบ USB Type C ก็หาหัวแปลง micro USB ซึ่งเขาก็แถมให้ในกล่องนั่นแหละนะครับอันนี้สบายๆคราวนี้ต้องพูดถึงนะก่อนนะครับว่าการที่เราใช้ตัวสาย 3.5 ข้อดีอย่างที่ 1 คือเสียงสัญญาณเนี่ยมันมาผ่านสายเนี่ยยังไงเสียงสัญญาณสมบูรณ์อยู่แล้ว อันที่ 2 คือความช้านะครับหรือว่า latency เนี่ยตัวนี้จะต่ำมากๆ เพราะว่าสายเนี่ยมันค่อนข้างจะ active แบบ real time ไม่ต้องมาส่งผ่านสัญญาณบลูทูธทำให้การเล่นเกมหรือการดูหนังฟังเพลงไม่ค่อย lag เหมือนกับระบบบลูทูธที่เป็น wireless ทั่วไปนะครับก็ต้องถือได้ว่าเจ้าตัวหูฟังนะครับของค่ายที่มีชื่อว่า Blitzwolf ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับกับตัว HP3 ที่สำคัญที่สุดตัวนี้ส่งมาไม่นานอย่างที่คิดนะครับประมาณ 7 ไม่เกิน 10 วันโดยประมาณนะครับคุณภาพและวัสดุไม่กองแก๊งอย่างที่คิด มันถือว่าใช้งานได้จริง แล้วก็คุณภาพเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่ผม happy เลย เรียกได้ว่าฟังแล้วสบายหูไม่หนักหูไม่แหลมหู ตัวนี้ work มากๆ ถ้าเกิดใครงบน้อยๆ มองหาหูฟังบลูทูธใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์โทรศัพท์นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบมีสายแบบนี้หรือจะไม่มีสายผ่านบลูทูธก็ตาม ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ครับสำหรับวันนี้นะครับผมวรชาติสดศรีนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากให้ทุกท่านลองเข้าไปดูเว็บที่มีชื่อว่า Banggood นะครับแอปพลิเคชันขายของออนไลน์ที่น่าสนใจที่กำลังมาแรงณขณะนี้ ในนั้นมีสินค้ามากมายกว่า 150,000 ชิ้นให้คุณเลือกซื้อเลือกใช้ และก็ที่สำคัญที่สุดมีทั้งราคาขายปลีก และก็ราคาขายส่งให้คุณสามารถซื้อมาทำธุรกิจขายต่อทำกำไรได้เช่นเดียวกันนะครับ และอย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ของพวกเรานะครับ hyperpixel.online/shop ในนั้นมีสินค้ามากมายมานำเสนอ แล้วก็การรีวิวการเผยแพร่ข่าวสารข้อมูลด้าน IT ที่น่าสนใจมากมาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พวกเราด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บาย
HYPER PIXEL.